น้องสาวพี่ไปไหนนะ น้องสาวน้องสาวไม่เข้าไม่เข้าเซตไม่เข้าฉากไม่เข้าทำไม่เอาอะไรเลยเหรอ
เรียกสิ เรียกน้องสาวอยู่ไหนจ๊ะ
เชียร์เชียร์ครับเชียร์ เชียร์
โอ้ยเขาเรียกน้องสาวไม่ได้เรียกเชียร์
แต่รู้ด้วยนะว่าเชียร์เป็นอะไรนะเดี๋ยวนี้ไปเล่นรู้เยอะแล้ว มาม่าครับมาม่ามาม่าครับมาม่า มาม่าครับ
อีเหี้ยเอ้ย
สักทีเถอะวะ
ออกไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่มั่นใจ
เอ้ยน้องเศร้า
กลิ่นมันจะโชยนะ
เอ้ย บ้านี้
พูดเรื่องจริง
ไม่มีมีเหรอ
นิดนึง
ปีนเหรอ น้องสาว
มีอะไร มีอะไรให้มั่นใจไหมมันไม่มั่นใจออกไปไม่ได้
เอางี้เดี๋ยวน้องออกมานั่งนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่มีตัวช่วยเอามามามั่นใจไหมเนี่ยเอ้ยเดินกันไม่กระเมียนเอ้ยอันนี้ถามจริงนะไม่มั่นใจน้องสาวหรือว่ายังไม่ได้ขี้เนี่ย
ไม่มั่นใจจริงๆเอาบางวันมันรู้สึกไม่สดชื่นนี่พูดจริงๆนะเรื่องของผู้หญิงอ่ะมันพูดยากนะ
เป็นไง
เป็นไงไม่ว่ามึงซื้อมาทำไมพกทำไมไม่ใช่ผู้หญิงพกทำไม
ทำไม แล้วทำไมกูพกไม่ได้อ่ะ
แล้วจะพกไปไหนพกไปให้ใคร
มึงยังพกถุงยางเลยนี้ ทำไมอ่ะ
โอ๊ยเอามาให้หนูเดี๋ยวหนูอธิบายแต่ละอย่างเลย
ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวช่วย
นี่คือ
โอ้ย
ผลิตภัณฑ์ได้ไหม
แขนสั้นโอ้ย
ตึ้ม
อะไรอ่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นโชกูบุสึ Feminine Cleansing จ้ะ
ครับผมนี่เขามีสารสกัดนะครับออร์แกนิกนะครับแล้วก็สารสกัดพรีไบโอติกช่วยให้น้องสาวเนี่ยสมดุลดีและอ่อนโยนเหมาะกับจุดซ่อนเร้นที่บอบบางของสาวๆซึ่งไม่น่าเชื่อนะเพราะกูพูด message พวกนี้แล้วกูดูแบบว่าคุ้นปากคุ้นปากมากๆเลย
หลายคนแบบสงสัยว่า
เออ
มีทั้งสีชมพูด้วยแล้วก็มีทั้งสีฟ้าด้วยเอางี้ขออธิบายสูตรสีชมพูก่อน
เอาสิ เอาสิฮะ เอายังไงที่สีภูมิเป็นเป็นไงเพื่อน
สูตรสีชมพูคือสูตร Daily Gentle Care
ครับ
อ่อนโยนไม่ระคายเคืองเหมาะกับวันสบายๆสมมุติว่าบางคนบอกว่าพี่คะหนูยังไม่เคยเริ่มใช้อะไรเลยยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้ยังไงเอาสูตรอ่อนโยนไปใช้ก่อนก็ได้แบบว่าบางคนกลัวว่าโอ้ยใช้ไปแล้วแบบมันจะมีอะไรหรือเปล่า
เออ อ่า อ่าอ่า
เอาแบบสูตรแบบอ่อนโยนไปก่อน
แบบว่าตัวแบบตัวเริ่มต้น
ถูกแต่ถ้าเราใช้ไปจนถึงขั้นหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากแบบสบายๆวันนี้หนูอยากโล่งหนูอยาก
ครับผม ครับ เอ้ย
feel ดี
feel แบบ everyday confidence อะ
คือมันรู้สึกมั่นใจแล้วรู้สึกแบบสดชื่นด้วยตัวนี้ค่ะขวดสีฟ้าสูตร
ครับผม ครับ
Everyday Confidence นะคะตัวนี้จะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็สบายมั่นใจตลอดวันอันนี้ก็คือเหมาะเลยกับน้องสาวเอาเป็นว่าคุณจะใช้สูตรไหนก็ได้ทั้งชมพูแล้วก็ทั้งฟ้านะคะตัวนี้เลย
อืม สำคัญมากนะครับถ้าอยากให้น้องสาวสมดุลดีนะครับต้องพรีไบโอติกจากโชกุบุสึครับบอกเลยว่าแบงค์แดงมีทอน
นี่
เก้าสิบห้า บาทเท่านั้นคุ้มมากนะฮะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
จ้ะ ถูกต้อง
อยากรู้ว่าถ้าสมมติไอ้ไอ้สิ่งอย่างเงี้ยผู้ชายใช้ได้ปะ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ปะ
จริงๆอ่ะเขาจะชอบคิดว่าไอ้ผ ผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นน่ะต้องเป็นของผู้หญิงเพราะอะไร คือเขาต้องทำของผู้หญิงก่อน อันดับแรกคือเพราะว่าอวัยวะของผู้หญิงอ่ะมันถูกอยู่ภายใน
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดอ่ะอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงเท่ากับผู้ชาย แต่ผู้ชายควรใช้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เปิดมาคุณก็หึ่มมันก็ไม่โอเค ผู้ชายเปิดมาหึ่มก็มีค่ะ
จังหวะเปิดปุ๊บ หอม หอม เว
เออ
อู
เออ ใช้ได้
้
เพราะว่าเป็นสูตรอ่อนโยน ไม่ว่าคุณจะแบบเพศไหนคุณก็ใช้ได้จ้ะตอนนี้เพศเขาไม่จำกัดแล้ว ใครจะใช้ก็ได้ถูกไหม
เออเออ เจ๋ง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  มา
ว้าวปะล่ะ
ขอโทษน้องตกใจไอ้นี้
ศิษย์เก่าสวยไหม
สดสด
ไม่อย่างนี้นะศิลปากรเนี่ยสมมุติว่าในเจนของกูนะ
ยังไง
คือแต่ละมหาลัยมันต่างกัน เอ แบค จะเป็นทางหนึ่งรังสิตทางหนึ่งมอกรุงเทพทางหนึ่ง
ใช่
เด็กศิลปากรเด็กจุฬาธรรมศาสตร์คนละทาง
มสวทางหนึ่ง
เขาจะมีความเขาจะมีความเป็นเด็กศิลปากรอยู่จะมีความติดเก๋
แต่เพื่อนเราไปทุกทางแต่เพื่อนเราไปทุกทางรังสิตเนี่ยชื่อเขาก็ชอนอยู่
เอ้ยเดี๋ยวก็จะได้ไป
ก็กูเรียนไงกูเป็นศิษย์เก่า
ใช่แล้วเดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวหยงคอยดูนะก็จะมีเด็กผู้หญิงก็จะมาพี่คะพี่คะหรือว่าศิษย์เก่าสมมติเราเอาศิษย์เก่ามาหนูต้องถามเขาก่อนเลยว่าเขาเคยมีสัมพันธ์กับนายเราไหม
ถ้าอย่างเงี้ยเราควรเอามาหรือไม่ควรคะพี่นิโอเค
ควรเอามาเพราะว่าเขาจะได้เล่าได้ถูกต้องอย่างที่เราเคยแบบว่า
ได้
กูยังต้องอยู่ตรงนี้ป่ะกูยังต้องอยู่ตรงนี้ป่ะกูยังต้องอยู่ตรงนี้ป่ะแล้วกูจะกูจะต้องอยู่ตรงนี้ป่ะ ไอสัตว์ให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเมจินะคะ มาจากช่อง H จุดไฮรินค่ะ
อ๋อน้องเมจิ H จุดไฮรินอ่าน้องเมจิอายุอะไรล่ะครับ
อ๋อ
อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
ยี่สิบห้าปีเพิ่งจบ
อย่างนี้ต้องต้องถามรหัสไหมว่าหนูรหัสอะไร
เออหกหนึ่งมั้งคะ
หนึ่ง
หนูเข้าเรียนปีหนึ่งตอนหกหนึ่งค่ะ
พี่พี่พี่นี่รหัสอะไร
สี่เจ็ด
วิใกล้กัน
โอ้ย อะไรนะ
น้องเขานับยังไงนะ
ใกล้
ที่นี่เขาไม่สอนเลขเหรอ หนูจบคณะอะไรนะครับ
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์และมีสาขามีอะไรไหม
เอกเคมีค่ะ
เฮ้ย
แต่หนูเป็นอินฟู
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
มาเป็น influ
อ่าต่อไปต่อมาเป็น influ
เอ่อต่อไปค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่ออันอันค่ะ
อันอัน
เรียนจบจากคณะมัณฑนศิลป์ เป็นเด็กๆค่ะ
วิทยาเขตนี้เหรอคะ
นี้ด้วยค่ะ แล้วก็เรียนที่กรุงเทพด้วยเรียนสองวิทยาเขตเลย
อ๋อ
มัณฑนศิลป์แล้วมีสาขา
ออกแบบเครื่องแต่งกายแฟชั่นค่ะ
ว้า
โอ้เด็กแฟชั่นโอ
ว เท่มากก็ต้องตัดเย็บได้หมดใช่
้
ใช่ค่ะ
ไหมมันต้องเรียนหมดเนาะ
ใช่ค่ะแต่
แล้วหนูรหัสอะไรฮะ
ศูนย์สี่หกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งรหัสเดียวกันใช่ค่ะ
อ๋อรหัสเดียวกันอ๋อรหัสเดียวกันรหัสเดียวกัน
รหัส
เคย
เออเจ๋ง
เดียวกัน
เจอกันไหมตอนเรียน
เจ๋ง
แทบจะยากยากมากค่ะยาก
ไม่ไม่เคยใช่
แล้วหนูรู้จัก ไอ้ช่างที่เขาเจียเหล็กอยู่นี่ป่ะช่างที่เขาเจียเหล็กอยู่นี่ป่ะ เดินออกไปบอกเขาหน่อยได้ป่ะว่าเบานิดนึง
ได้เดี๋ยวหนูโทรบอกให้เขาเบาให้
ไม่ตอนนี้เมจิเป็น influ แล้ว
งง
อ๋อตอนนี้ขายอะไหล่รถยนต์อยู่ค่ะข้ามเลยใช่ไหมพี่
อะไรวะเนี่ย ไม่ตรงสายสักคนเลย
ศิลปากรผลิตอะไรมา
เป็นเป็นธุรกิจของที่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้ก็แอบเป็น influ เล็กๆ influ ฝึกหัดช่องอันอันลูกสาวร้านอะไหล่
อ่า
โอ้
ค่ะ
อ่าโอเคพี่ต้องไปติดตามดูซะหน่อยละ
โอเค โอเคมีอะไรให้พี่ไหมคะ
ไม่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 
เฮ้ย
ดาวคณะดาวตลก
นี่ดาวคณะมึงถ้าเป็นดาวคณะเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายอย่างพวกกูนะชายแท้อย่างพวกกูเนี่ยเขาจะเรียกว่าปฏิบัติการสอยดาวใครจีบดาวได้คนนั้นจะมึงโดดเด่น
หูยอยากยืมหน้าน้องเขาไปตอนเรียนเลยอ่ะ
โอ้ย
ขนาดหนูเคยเห็นหน้าพี่ตอนแรกป่ะ
โอ้ย เอ้ย
มึงพละชุดกูสุดๆพละวิทย์วัดชุดกูสุดๆถ้ากูหน้าอย่างนี้นะมึง
เอ้ย เอ้ย เออ
อ่ะน้องไม่มีคนมาจีบเลย
หรอ
เท่าไหร่ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีเลย
แปลกเนาะ เคยมีแฟนมาไหมคะ
เคยค่ะเคย
กี่คน
อ่า
สี่มั้งคะ
อ๋อโอเค
อ่าอย่าโอเคโอเคโอเคตอนพี่ก็ตกใจผมดูว่าไม่เคยไม่ตอนแรกพี่นึกว่าไม่เคยมีแฟนเลยเห็นหนูบอกว่าหนูเก็บตัวมากไง
โอเคแปลว่าอะไร เออมีมี แค่มาจีบหนูก็ชอบได้เลยค่ะเพราะว่าหนูแบบไม่มีตัวเลือก
อืม
อ๋อ
เอางี้นะเมจิถ้าในมุมกูนะมึงก็เลือกบ้างมึงก็เลือกบ้าง คือมึงเลือกก่อน
เลยเป็นอย่างนี้ไงเลยเป็นอย่างนี้
มึงไม่ได้มึงไม่ได้มาเข้ามาแล้วมึงก็ชูดเขาซะหมดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ค่อนข้างเหงา
และอันอันล่ะ
ไม่มีใครมาจีบเราจีบเขาก่อนตลอดเลย
ตอนมหาลัย
ทั้งชีวิตค่ะเอ๊ะไม่ไม่ไม่อาจจะเป็น
ทั้งชีวิตเหรอ
feel แบบว่าตอนมหาลัยอ่ะเราจีบเขาก่อน
อืม
เราตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กจนโตมาเราก็จะจีบเขาก่อนเพราะว่าเราไม่ใช่สเปคคนพิมพ์นิยมอะไรแบบนี้อะไรค่ะ
ไม่ได้แบบสายแบ๊วสายอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เราเป็นผู้หญิงลุยๆแมนๆอย่างนี้แล้วตอนเรียนมหาลัยอันแบบติดมอมมากเลยอ่ะ
เขาเด็กเขาเด็กมัณฑนศิลป์ไงเด็กอาร์ต
ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ใช่
อาร์ต อ่ะมาพูดถึงเรื่องความรักหน่อย
ใช่
อ่ะเริ่มใครก่อนดีพี่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพราะเมื่อกี้พี่นี้ถามเมจิแล้วว่ามีแฟนกี่คนอันอันมีแฟนมากี่คนคะ
เออ
สามคนค่ะสาม
สามคน
เอากับพอๆกัน
คน
เริ่มฝั่งนี้ก่อนไหมเออ
อุ๊ย
อันอันก่อนครับ
เริ่มที่อันเลยเหรอ
เริ่มที่อันเลย
เอาคนแรกเลยหนูย้อนไปแฟนคนแรกหน่อย
แฟนคนแรกเกิดขึ้นที่นี่ค่ะที่ศิลปากรเนี่ยแหละ
ฮะ แสดงว่ามันเริ่มมีแฟนก็คือมหาลัยแล้วแล้วตอนมัธยมล่ะ
ใช่ ก็แบบมีคนคุยมาเรื่อยๆแต่ว่าแบบเออเรามีแฟนจริงจังก็คือตอนมหาลัยเรื่องมันเกิดขึ้นที่คณะค่ะทุกคน
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> แล้วเราก็มีวิชาเรียนรวมแล้วก็เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้น่ารักจังนะ
นี่
เออ
นี่คิดภาพนะเราก็เลยตัดสินใจทักไปเลยนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
เอาเราไปทักได้ไงหนูหนูไปรู้จักชื่อเขาอะไรอย่างงี้ได้ไงอ่ะ
รู้ Facebook เขาเหรอหรือว่า
อ๋อหนูก็ใช้เพื่อนเพื่อนไปสืบสืบมาอะไรอย่างเงี้ย
ดีเอ็ม
ไปถามหน่อยว่าไอ้นี่มันชื่ออะไรอะไรอย่างงี้อ่า
ค่ะ ใช่เราก็เลยดี เอ็ม ไป
อ่า
อื
เราก็จีบเขา
ม
เธอเท่จังเลยน่ารักจังเลย
ก่อน
ประโยคแรกที่ ดี เอ็ม ไปจำได้ไหม
ทักครับทักครับ
จริงไหมเนี่ย
Baby WhatsApp
ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนี้ไม่มีเพลงนี้สัตว์
สวัสดีนะอะไรประมาณนี้ค่ะชื่ออะไร
ชื่ออะไรอะไรอย่างงี้อ่าก็ได้ได้เริ่มเริ่มคุยกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วจีบเขานานไหม
จีบประมาณสองเดือนค่ะสองสามเดือน
อืม
แสดงว่าเขาก็ให้ความสนใจในตัวเราเหมือนกัน
คุยกันไปคุยกันมา
โอ้ยเราก็สวยเหมือน
ถูกไหม
อ่
กัน
อ่าพี่หนูก็มีทรงอยู่
า มีอะไรไหม
เออ
เออแล้วยังไงต่อ
ใช่แล้วก็เราก็คบกันมาเรื่อยๆค่ะจนมาถึงปีสามแล้วเราอะอยากแบบด้วยความที่เราติดกันมากหมายถึงว่าเขาอะจะมาอยู่บ้านเราบ้างนู่นนี่นั่นบ้างใช่ไหมคะคือใช้เวลาร่วมกันเยอะแต่ว่าเราอะต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยความเป็นเด็กศิลป์นะเนาะเราก็แบบ introvert บ้างบางทีเราก็ช่วงนั้นทำ thesis ด้วยเราก็เลยอาแยกกันดีกว่าอยากได้เวลาส่วนตัว
แสดงว่าคบ คบกันหลายปีอยู่
ประมาณสามปีครึ่งค่ะ
ใช่ไหมเพราะเพราะว่าเพราะว่าคบกันยันยันทำทีสี่มันคือปีสี่แล้วถูกไหม
ใช่
อ่าเราไปแยกกันช่วงนั้นเพราะว่าต่างคนต่างยุ่ง
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ระหว่างทางแบบทะเลาะกันบ้างเพราะเขาค่อนข้างหึงแล้วก็ติดเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งคือเราอะไปเที่ยวทองหล่อไกลเนาะจากนี่ไปทองหล่อแล้วเราก็ไปเที่ยวทองหล่อกับเพื่อนก็ enjoy นู่นนี่นั่นแล้วเขาหึงเขาก็เลยแบบทะเลาะกับเราแล้วมันเกิด
เขาหึงเพราะเขาไม่อยากให้เราไปเที่ยว
ประมาณนั้นค่ะแล้วเราเราเป็นคนแต่งตัวเยอะแล้วบางมีมันมีช็อตหนึ่งที่เขาเหมือนจะแบบมาแตะตัวเราแล้วบังเอิญว่ามือเขาอะผลักโดนหน้าเราเฮ้ยอย่างนี้แล้วเราก็ลูกเจ้าตากไง
มึงตบกูเหรอ
ใช่มึงตบกูเหรอแล้วกูเลยสวนสวนสวนไปเลย
เลยใช่ไหม
เขาคือเขาแค่จะจับแต่เขามาปัดโดนหน้า
ใช่ แต่มันเจ็บนะพี่
มึง แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วเราเราก็เราก็เลิกทะเลาะกันไปเลย
มือไวไงเราไปติดมือไว
เราก็ ใช่ ถูกไหมคะ
แล้วเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าทำให้เลิกกันหรือจริงๆแล้วไม่ใช่
เอาไม่ใช่ค่ะมันก็สะสมมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วก็จนแบบ
สะสมคือตบกันอย่างเงี้ย
ใช่คนละหมัดสองหมัด
ก็หลังๆคือเวลาขับรถไปแล้วจับไหล่เฮ้ยเลยหันมาเฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยสวนสวนแม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ยสวน
สวนสวนกันอยู่ตลอด เออเออ
ใช่ก็มาจบตอน thesis เพราะว่าเราต้องใช้เวลาทำ thesis เยอะเนาะเราต้องโฟกัสเยอะแล้วเขาก็แบบไม่โฟกัสงานตัวเองนู่นนี่นั่นจนแบบว่าโอเคเราแยกกันดีกว่าประมาณนี้ค่ะ
ย้อนมาที่คนแรกของเมจิได้ไหม
ได้เลย
อ่า มามามาคนแรก
ของหนูก็ตอนมัธยมค่ะ เป็นช่วงแบบ puppy love แบบว่าฮอร์โมนวัยวาวุ่นก็แบบเห็นเพื่อนรอบตัวมีแฟนแล้วเฮ้ยอยาก
อ่า มาปลายไหมครับมาปลายมาปลาย
มปลายเลยค่ะอยากมีอยากมีแฟนบ้างอะไรก็คบกันได้สามเดือน เป็นเด็กอะแบบมันยังไม่รู้อะไรมันแค่อยากรู้ว่าอยากมีตามเพื่อนบ้าง
แล้วเขามาจีบหนูหรือหนูไปจีบเขา
เขาก็มาจีบนะคะเขาเป็นแบบนักดนตรีหนูก็แบบเฮ้ยตรงเลยเพราะว่าฮอร์โมนเขามีเล่นดนตรีแล้วก็เลยให้เหมือนในหนังเลยในซีรีส์
แล้วคบนานไหม
เออ
ก็สามเดือนค่ะคนนี้ก็แต่
งั้นทำไมเลิกกันล่ะ
ค่อยๆห่างกันค่ะเพราะว่าแบบเหมือนแบบว่าคบกันตอนที่เปิดเรียนอยู่พอปิดเทอมปุ๊บก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วแล้วก็เลิกกัน
อ๋อ เออส่วนใหญ่เด็กอะชอบเลิกกันตอนปิดเทอมเนาะ
เด็ก
ทีนี้เอาที่แบบว่าพีคๆหน่อยไหมของแต่ละคนเออแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตรัก
ใช่ คนที่แบบว่าไม่
คนไหนก็ได้ที่แบบว่ามีเรื่องราวเล่าแบบเออ
ไม่ลืม
ก็คือแบบคนนี้คือหนูแบบปฏิฐานว่าจะไม่คบคนเจ้าชู้เพราะว่าแบบเออเห็นเห็นเพื่อนเป็นตัวอย่างมาแล้วว่าเป็นยังไงแต่คนนี้คือแบบเป็นข้อยกเว้นทุกอย่างคือแบบพอเข้ามาปุ๊บเขาก็ดีนะ
เออ อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้แต่ระหว่างที่คุยเนี่ยพอเขาแบบเหมือนถ่ายหนูลง
ทำไม
story มากขึ้นใช่ปะก็เริ่มมี ดี เอ็ม ปริศนาเข้ามา
อุ๊ย
น้องคะระวังคนนี้ไว้อะไรประมาณนี้
น้องคะพี่ชื่อปริศนาปริศนานะคะ
ไม่ใช่ มี ดี เอ็ม ปริศนาเขาเออน้องคะระวังไว้แบบก็ประมาณว่าแบบให้ระวังคนนี้ไว้แบบคนนี้เขามีเหตุการณ์แบบเจ้าชู้มาก่อนเลิกกับแฟนเพราะเรื่องนี้มาหนูก็
พิมพ์ว่าอะไร เอาแล้วอีนี่เป็นใครอีอีที่ทักมาเป็นใครรู้ไหม
ก็ เป็นแบบเพื่อนของแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยผู้หวังดีจริงๆอะไรอย่างงี้เขาก็แบบเห็นว่าเขาถ่ายรูปก็น้องคะก็คนนี้เคยมีเรื่องนี้มาก่อนให้ระวังไว้
ผู้หวังดี ผู้หวังดี คุยได้ไม่เป็นไรแต่ก็ระวังระวังไว้หน่อยอ่า
ใช่แล้วหนูก็เฮ้ยเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนมันแบบเหมือนในหนังเลย
แล้วหนูรับฟังไหมหรือว่าหนู
รับฟังค่ะแต่หนูแบบเป็นคนที่ไม่จัดคนจากคำพูดคนอื่น
รับฟังแต่ไม่ตัดสิน
yes เพราะว่าเราอยากเจอด้วยตัวเองเป็นไงล่ะ
อ่า แล้วเป็นไง เลย เลย ก็เลยเลย
ยังไงล่ะมันก็ดูแบบเหมือนฟังความข้างเดียวมากกว่าหนูก็เลยโอเคงั้นลองขอคุยไปก่อนคุยไปเรื่อยๆจนหนึ่งปีก็ยังเป็นคนคุยอยู่ จนอยู่คอนโดด้วยกันแบบหนูก็อยู่คอนโดด้วยกันนะก็เขาก็ยังว่าหนูถามเขาว่าแล้วเมื่อไหร่จะขอเป็นแฟนเขาก็บอกว่ายังก่อนเดี๋ยวเลิก
อ๋อ อืม
เขาพูดเลยเหรอ
กันเขาก็บอกว่าอืมไม่อยากขอเดี๋ยวเลิกกัน
แล้วพอแล้วจุดไหนที่มันแบบไปต่อไม่ได้แล้วหรือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วได้คบกัน
ไม่ได้
ไม่ได้คบด้วย
เลยใช่
แล้ว ไอ้ไอ้จะถามไม่ได้คบไม่ว่าเลิกกันยังไง
คือมันแบบว่าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบเหมือนพอได้งานใหม่เขาก็เหมือนต้องแบบเออยุ่งกับงานมากๆบินไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยได้เจอกันเราก็แบบจิตใจเริ่มแย่แล้ว
อืม
จนสุดท้ายก็เหมือนยิ่งไม่ได้เจอก็ยิ่งแบบเริ่มจะชัดเจนแล้วว่าอยากเลิกแล้วเพราะเราก็แอบเบื่อแล้วเขา
อืม
อ่า
ก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนมี ดี เอ็ม ปึ้งเข้ามาอีก
มาอีกแล้ว
เออน้องคะพี่
หนูชื่อปริศนาค่ะ
เออใช่
คนที่สอง
หนูชื่อปาสนิทค่ะ
แน่แน่
ก็ ดี เอ็ม เข้ามาว่าเออระวังไว้นะคะเจอ
อินนี่ชอบอินนี่ชอบ อินนี่ชอบอินนี่ชอบ
นี่กูถามกูพูดจริงๆนะเปิดประตูให้มันออกไปคุยกันสองคน
เออ
ว้ายจะตกโอเคเนอะ
ไม่เหยียบหงายท้องมานะ
เออหนูเจอคนเนี้ยที่ อาร์ ซี เอ นะแต่วันนั้นที่เขาไป อาร์ ซี เอ เขาบอกว่าเขากลับบ้านแบบไปนอนกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขา
อ๋อ
อืม
แบบไปเจอแจ็คพอตที่
เออ
อาร์ ซี เอ นะ
คนเดิมไหมที่ทักมา
เออ
ไม่ค่ะจะเป็นอีกคนนึงเหมือนกันคือระหว่างที่หนูคบก็มี ดี เอ็ม มาเรื่อยๆว่าระวังไว้ระวังเจอคนนี้หนูก็แบบช่างมันเพราะว่าเขารักเบบีที่สุดอะไรอย่างงี้คือความรักมันบังตาของจริงคือเพื่อนหลายคนก็เตือนมากว่าไอ้นี่มันไม่เลิศนะเหมียตาสว่างหนูก็แบบไม่
อ่า
เอออีนี่มันไม่เลิศมึงก็หลับตาเขาอยู่นั่นแหละเออ
จริง เออหนูก็ คนนี้เลิศที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่กูฟังมาถึงตรงนี้นะกูเข้าใจแล้วว่าทำไมมึงไม่มีเพื่อนทำไมมึงไม่มีเพื่อน
เป็นยังไง
กูเข้าใจแล้วทำไมไม่มีกูกูเข้าใจเลยมึงแม่งมันดีว่ะเออดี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 
เออนั่นแหละแบบ อาร์ ซี เอหนูก็แบบเหมือนแบบความสนใจมันขาดพึ่งไม่บอกโลกแย่ดีแล้ว
เออ
แล้วก็แบบบอกเลิกเขาเลยแบบว่าที่เมื่อคืน
ไม่ปรบมือแล้วตอนนี้ไม่ปรบมือแล้ว
แล้วแล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เออ เขาก็แบบเออเราไม่โอเคนะแบบไป อาร์ ซี เอ มาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่นะพี่อยู่ที่เนี่ยหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่จริงอ่ะมันไม่ใช่เลยไทำลายมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบอืมงั้นเราเลิกคุยกันเถอะแล้วก็ตัดจบไปเลยหมายถึงว่าก็เขาก็ไม่ทักต่อเขาก็ไม่ได้ยื้อเราหนูก็แบบเฮ้ยเขาไม่ได้ยื้อเราเราไม่ได้เขาไม่ได้ยื้อเราเลยสักนิดเราก็แบบใช่แล้ว
อืม แสดงว่าเราไม่ได้สำคัญอะไรเขาขนาดนั้น
ขนาดนั้นแล้วเหมือนแบบก็อย่างที่บอกว่าเป็น love bombing เหมือนเขาเบื่อเราแล้วเขาก็
โอ้มันก็ hurt ตรงที่ว่าที่ผ่านมาไม่ไม่มีความหมายเลยเลยไม่ได้เป็นไม่ได้มีสถานะด้วย
ด้วย ใช่เหมือนตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ไปปรึ๊ดขึ้นมาเย่เย่เย่ อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบปึ้งไป
หยงหยง กูถามจริงนะมึงเอาใครมาเนี่ย
วันธรรมดาของศิลปากร
วันธรรมดาของกูของกูเช่นกัน
เก่งแล้วพี่โอ
เก่งมากมากมากเมจิเก่งมากมา
เก่งแล้ว
ก
เอ็นดูนะเอ็นดูเขาเนาะเออเอ็นดู
น่ารัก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 น้องอันอันล่ะเอาเอาดีหรือว่าไม่ดีก็ได้แบบเอาเอามา
จำแบบ
ส่วนมากมันจะมาพีคตอนเจออะพี่โอ๊ต
พีคพีคมาเล่า อ่า
แบบคนที่สองคนแฟนคนที่สองเจอกันเพราะว่าเราไปกินหมูกระทะ
อ่า
แบบกินปิ้งย่างบ่อยจนเจ้าของร้านปิ้งย่างมาจีบ
ฮะเหรอ
ร้านประจำเจ้าประจำ
ใช่ ใช่พอดีเป็นร้านของรุ่นพี่มัธยมค่ะแล้วเราก็เลยไปกินบ่อยแล้วเราก็กระดกนู่นกระดกใจเรื่อยไปเปื่อยอะเนาะ
อ่า อ่า
อ่าอ่า
เราก็เต้นของเราไปแล้วเขาก็
เออ
อ่า
โอ๊ยเขาแบบว่าอู้อีนี่
อุ้ยชูดเขาชูดเรา
ถูกใจนี่ถูกใจ
เอาชูดเราเราก็เลยได้กินปิ้งย่างมาตลอดเลย
เออ กระดกไปกระดกมาได้กระดกเจ้าของร้านเฉยเลย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
พี่ยศเก่งจังเลย
ใช
แล้ว
แต่ก็
่
สุดท้าย
ไม่เคยมีอะไรร้ายแรงเลยชีวิตไม่เคยไม่เคยแบบหนักใช่ป่ะ
โอ้คนคนนี้ก็พีคสุดใช่แต่ว่า
อ่า
ยังไง
ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันอะเราอยู่ไทยแต่เขาใช้
อืม
time zone อเมริกา
อ๋
อ๋อนอนคนละเวลา
ใช่
อ
ตื่นคนละเวลาเพราะว่าหมูกระทะมันเปิดดึกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันเป็น bar and restaurant เนาะเขาก็ต้องดูแลร้านแล้วด้วยความแบบอย่างเงี้ยเราก็เลยเออแยกกันดีกว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ว่ามัน
อืม
toxic ด้วยใดๆเราก็เลยโอเคแยกกันไปเติบโตดีกว่าแล้วเขาก็โตกว่าเรามากเนาะเราเป็น
อืม
first jobber ประมาณนี้ค่ะเราชีวิตเราก็ยังแบบ
อืม
ไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็แบบมั่นคงของเขาแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันก็เลยแบบโอเคตัดสินใจเลิกกันดีกว่า
แสดงว่าส่วนใหญ่ที่หนูเจอก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ราบเรียบไม่ค่อยมีอะไรก็คบแล้วก็เลิกกันไปถูกปะ
ไม่ค่ะ
อุ๊ยมีอีกเหรอ
มันก็ระหว่างทางนั่นแหละพี่พี่โอ๊ตแบบว่ามันมันมีอะไรแบบว่าจะเล่ายังไงดีอะ
ระหว่างทางมันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้าง เราได้เราได้เราได้
เจ้าชู้เหรอเจ้าชู้เหรอ
คือเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่าเราทะเลาะกันแรงด้วยความที่ว่าเราเป็นคนขี้น้อยใจเขาเป็นคนขี้น้อยใจเราก็แบบ
ล่อนถ่านหมูท้าใส่กัน
หรอลงไม้
อ๋อไม่ใช่
เหรอ
ลงมือมีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีลงไม้ลงมือไหมเพราะว่าเราก็ลูกเราก็ลูกเจ้าตากเนาะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ไอ้เหี้ยถ่านหมูท้ามาเป็นไอ้เหี้ยกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ยสัตว์แล้วก็วิ่งสู้กันใครจะรู้อ่ะ
แล้วเราทำเสร็จแล้วทำไงอุ้ย
ไอ้คนนั้นอุ้ยไอ้นี่ไปยืนตบมืออ้ายเก่งมากๆไอ้ไอ้
อยากดูอีก
เหี้ยคนละเรื่องกันละ เอาสเปคก่อน
เอาสเปคก่อน
สเปคอยากรู้สเปคของน้องๆทั้งสองคนอ่ะเริ่มจากน้องอันอันก่อนไหมน้อง
ครับ ใช่
อันก็เหรอ
อันขอสเปคอ่ะขอสเปคหนูหน่อย
อ่าสเปคอันอันอะไร
สเปคเหรอคะ
เรียนแจ้งมาเลยฮะเรียนแจ้งมาเลย
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะทุกคนค่ะชอบผิวเข้มหน้าคมคนแบบหน้าไทยๆคมๆเล่นกล้ามออกกำลังกายอุ๊ยเราขอเยอะไปไหมนี่
ครับ นี่
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่
อ่
เรา
เยอะไม่เย
า
ทำได้เรา
อะ
แบบคนโตกว่า
อ่าโตกว่า
อ่าได้มากสุดสิบปี
อ่า
อ่าชอบแบบคนมี maturity แล้วผิวเข้มหน้าคมออกกำลังกายนี่แล้วก็ดูแลเอาใจใส่
อ่า อ่า
เป็นคนมีเมตตาค่ะแล้วเราก็อยากรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อ่ามึงอย่าไปต่อยเขาอีกล่ะ
เนี่ยหนูเลยต้องอยากคนได้กล้าแบบอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าที่จะได้สวนเราได้
เฮ้ยสเปคแต่ว่าสเปคน้องเขาชัดเจนดีนะ
สวนให้หลับ
ชัดเจนดีนะชัดเจนดีนะ
เออ
ใช่แล้วก็
เวลาต้องตรงกันใช่ไหม
อ่า
ใช่ต้องเป็นคนมีเวลาให้เรา
เออโอเค
ไอเวลาตรงกันที่หนูหนูทำงานกี่โมงถึงกี่
ใช่
นั่นสิ
โมงแล้วแบบเจอได้กี่โมงอะไรเงี้ย
แต่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วป่ะมันก็ไม่น่ายากไหมหรือว่ายิ่งยากกว่าเดิม
อันมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเวลามันแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อะค่ะ
แสดงว่าผู้ชายที่เข้ามาเขาอาจจะต้องอาชีพอิสระเหมือนกันนิดนึงมันจะได้เวลามา match กันได้
ใช
ถูกปะเพราะถ้าเป็น
่
routine เลยมันก็จะลำบาก
นิดหน่อย
ต้อง support อารมณ์เขาได้ด้วย
ใช่เพราะเป็นคน sensitive มากเห็นอัน
อ่า
เพราะเราเพราะเรามันสายทุบหม้อข้าวแล้วออกรบอะเนาะ
อย่างนี้แต่อัน sensitive นะ
อ่า
เออปังอย่างเงี้ย
ง้าง
แล้วหนู sensitive กับเรื่องอะไรบ้างส่วนใหญ่
sensitive นิดๆหน่อยๆก็จะเอ๊ะอะอุเอะ
มาคบต้องเคารพการแต่งตัวของเขา feel นี
โอเค คือ้มันเป็นแค่การแต่งตัวเราไม่ได้ไปประพฤติตัวแบบนั้นแบบแบบที่จะโอ้โหไปยุ่งกับคนอื่นทั่วไปถูกปะล่ะเออมันแค่การแต่งตัวอืม
อย่าอย่าห้ามกัน
แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยคือต้องรักครอบครัวประมาณนี้ค่ะ
มีเมตตาต่อสัตว์ด้วย
ใช
ถ้าเกิดต่บยุงอย่างนี้เราคบได้ไหมคะ
เราก็จะโอ๊ยผิดศีลอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
และตัดมาอีกสองเดือนไอสัตว์ใครเลือดออกใครเลือดออก นอนอยู่โรงพยาบาลนี่แค่เลือดออกแดก
สมนอนสมอยู่
โอเคอ่ะเมจิครับ
หนูก็จริงๆว่าหนูเหมือน straight ใช่ไหมคะแต่ว่าหนูเป็นไบเซ็กชวลค่ะก็คือชอบทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอะไรไม่ติดเลยได้หมด
อืม ไม่ติดเลย ทีนี้เอาเอาสเปคแบบไหนก่อนดีเอาสเปคผู้หญิงผู้ชายก่อน
เออ เอาผู้ชายก่อน
อ่ะ
ผู้ชายก็ชอบคนที่มี love language ตรงกันหนูเป็นคนที่ชอบ
อืม
gift ชอบของขวัญอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าการให้ของขวัญกันมันแบบเข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่า
อืม ไม่คือไม่ไม่ต้องจะเป็นของขวัญแพงแต่ว่าแต่ว่าคิดถึงกันแล้ว
ใช่อะไรก็ได้ ใช่ดอกไม้ข้างทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ของกระจุกกระจิก อ่าแต่กระจุกกระจิกหน่อย
อืมก็แบบ
สมมุติแบบเดินผ่านเดินผ่านสวน
อ่ะ
อืม
ตึ้ม
วิโรแมนติกจัง baby ก็เวลารักใครหนูก็แบบอุ้ยเขารัก baby ที่สุ
โอ้
ด
ย
โดนหลอกไง
หยงยิ้มแรก
ถึงตรงเนี้ยกูยังไม่รู้สเปคมึงเลย
ชอบคนที่แบบตามเทรนด์เล่นมุกเป็นตลกแล้วก็ชอบดูกชอบดูอนิเมะอันนี้ก็จะดีเหมือนกันเพราะหนูชอบ่ดูอนิเมะมาก
อา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้
คือ คือถึงไม่ดูแต่ก็ต้องเข้าใจแหละ
ใช่ใช่
อนิเมะมันก็จะมี type ของอนิเมะอีกหนูดูประมาณไหน
ใช่ค่ะ โชเน็นค่ะต่อสู้
อ่า
My Hero อะไรอย่างเงี้ย
My Hero ดาบพิฆาตอสูร
ด้วยได้อะไรแล้วก็ชอบคนที่มีความรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบตัวเองได้ฐานะทางการเงินก็แบบมั่นคงไม่ไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
อืม
รูปร่างหน้าตาล่ะเสื้อผ้าหน้าผมอะไร
หนูว่าพ่อหนูชอบใครสักคนหนูหนูมองข้ามอยู่แล้วอะเพราะว่าเขารัก baby ที่สุดเพราะว่าเขารัก baby ที่สุด <laughs> โอเคค่ะจะชอบคนที่ตัวสูงกว่า
สมมติ คือยังไงก็ได้คือยังไงก็ได้ขอให้มึงรักกู
มึงแม่งไม่มีตรงกลางให้กูเลยอ่ะมึงไม่มีตรงกลางเลยอ่ะมึงซ้ายสุดกับขวาสุดเลยอ่ะ
ชอบหนุ่มตี
อ่
อ่ะชอบหนุ่มต
อ่าชอบหนุ่มีตีชอบคนตัวสูงอะไรอย่างงี้
โอเค อ่าโอเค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 
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมีสเปคแหละหมายถึงว่าเออมีมี type หน้าตาที่เราชอบแหละเพียงแต่
อ่า
ใช่
ว่าถ้าเกิดได้คุยกันแล้วแล้วแบบมันดันตรงกันทุกอย่างแบบสไตล์ตรงกันทุกอย่างอ่ะแค่นั้นเราก็รักเธอแล้ว
อืม ส่วนใหญ่แบบว่าที่ผ่านมาก็คือรูปร่างแบบหน้าตาตรงสเปคบ้างแต่นิสัยไม่ตรงกันหนูก็เลยแบบงั้นเราอาจจะต้องมองข้ามเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก
อ๋อเข้าใจ
เรา
เออ
แล้ว
ชอบเรื่องนิสัยมากกว่าเพราะว่าคบกันนานๆมันอยู่ที่นิสัยแหละดี
อืม
เห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ
อ่ะแล้วมาถึงผู้หญิงบ้างสเปคผู้หญิงของหนู
เชิงเชิงแบบจีบอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ทอมนะคะแต่คือเป็นผู้หญิงผมยาวแต่ว่าด้วยความที่หนูอะตอนมัธยมอยู่เออเออเขาเรียกต่างจังหวัด
อืม อ่ะ อ่า
สมัยนั้นก็คือทอมยังไม่แพร่หลายอะไรอย่างเงี้ยยังยังเป็นแบบถ้าจะเป็นแบบ
อืม มึงพูดเหมือนมือถือไอ้เหี้ย
แต่
แล้วแล้วแล้วตอนที่เขามาจีบเราเรารู้สึกยังไง
กูรู้สึกว่าเอ๊ะเขาชอบเราจริงๆหรือเปล่าคือมันเป็นช่วงฮอร์โมนวัยวาวุ่นกำลังสับสนว่าอันนี้คือความรักหรือความชอบหรืออะไร
เออ อ่า เออ
เออเออ
เว้ยเขาก็เหมือนสับสนตัวเองเหมือนกันว่าเขาชอบเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า
ต่างคนต่างสับสนก็เลยไม่ได้คบ
แต่ใช่ ใช่ด้วยแล้วเขาก็แบบค่อยๆห่างเรา
คือต่างคนต่างสับสนหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้กูสับสนแต่ตอนนี้กูสับสน
สับสน สับสนว่า
กูกูกูคนหนึ่งกูสับสนว่ากูกูกูสัมภาษณ์ใครอยู่เนี่ยกูงงไปหมด
สับสน เราก็เอ้ยเราก็ชอบผู้หญิงได้เหมือนกันนี่แบบผู้หญิงว่าผู้หญิงมีวาทศิลป์อย่างหนึ่งที่หนูชอบแบบเวลาคุยแล้วมันสนุกอ่ะเขาแบบสมมติผู้ชายก็จะบอกว่าฝันดีนะครับหนูก็โอเคเยี่ยมแต่ถ้าผู้หญิงก็หลับไม่ฝันนะคะคนดี
เออ
อุ้ยเบบีน่ารักที่สุดเลย
เฮ้ยได้เลยครับพี่
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้แววตายอันอันแม่งว่างเปล่าแม่งว่างเปล่า แบบ แม่งคือโลกเลยอะตอนมึงพูดว่ากินข้าวยังกับอันนี้กินข้าวเรียก
ทานข้าวหรือยัง <laughs> จริงจังกับการกินมากแบบของหวานยังก็ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบกินของหวานมาก
ตอนนี้ง่ายที่เพศยากที่มึง ตอนนี้เท่าที่กูฟังอะนะ
เลย
เอาเมจิก่อนก็ได้ลูก
โอเค
ข้อดีเหรอคะ
พอดีครับ
ไม่มีเลยค่ะ
มีน่ารัก
มี มีมีมี
หนึ่งคือน่ารักสองคือพี่ที่รู้สึกว่าหนูเป็นพลังงานที่ดี
น่ารัก
อุ้ยเหรอคะ
energy มันดี energy มันเป็นคนแบบว่าไม่มีพลังงานลบอะ
อื มใช่
อืม
เออ
เขาบอกว่าคุยกับเขาเหมือนแบบถอดสมองคุยกับลิง เขาบอก
ใช่
เฮ้ยกูว่าตรงเนี้ยมันมันมันเป็นท้ายรายการแล้วอะ มันไม่ได้สำคัญอะไรเยอะ
ตรงนั้นมีกล้วย
มีกล้วย
มี
กูก็มีกูก็มี
พี่โอ๊ตหนูอุตส่าห์ไม่ไปเชิงนั้นแล้ว
กูก็มีกูมีกล้วยแล้วกูมีเงาะด้วย
โอ้ยจะบ้ามีเงาะสองกล้วยหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยถอดสมองเวลาคุยอะไรอย่างเงี้ยเล่นมุกด้วยกันได้อะไรอย่างงี้
อ่าข้อดีอ่าข้อดีแล้วมีข้อดีอะไรอีกคะทำอาหารเป็นไหมเก็บเงินเก่งไหม
ก็ โอ้ก็กินได้อยู่ค่ะทำอาหารก็กินได้บ้าง
อืม
อะไรอย่างงี้ก็รักแล้วก็เป็นคนที่รักเบบีที่สุดแน่นอนอยู่แล้ว
ขยัน อ่าขยันทำงานไหม
ตั้งใจรักขยันทำงานใจขยัน
ตั้งใจรักคำนี้น่ารักนะตั้งใจรัก
ตั้งใจรักตั้งใจรัก
เออ
อ่ะ
สุดๆไปเลยแล้วก็ขยันทำงานมากจริงจังกับงาน
เออ เออ ข้อเสียล่ะ
ข้อเสียก็คือมึงพูดไปเรื่อยเช่นกันเช่นกันมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าคนจะเขาจะไม่เก็ตหรือไม่เข้าใจเขาจะงง
เออ
ว่าเขาจะต้องเอ๊ะอันนี้กูต้องปรับโหมดไหนที่คุยกับมึงนะ
แล้วแบบนี้ดูเขาน่าจะสนุกนะเพราะเขาพูดได้ตลอดแบบสมมติ
เขาพูดภาษาลิง
เหรอตอนตอนไลฟ์ป่ะเหรอ
ถ้าถ้าแฟนคลับขอหนูก็ทำให้ได้ค่ะอย่างตะกี้
ไม่กูไม่ได้ขอนะกูไม่ได้ขอนะ ว่ามึงเข้าใจอะไรผิดอยู่
หนูอยากพูด
ว่ามึง ไอ้เมจิมึงเข้าใจอะไรผิดอยู่ กูไม่ได้ขออะไรเลย
แล้วก็เป็นคนขี้น้อยใจมากที่สุดในโลกคิดเล็กคิดน้อย
เพราะว่าเราเป็นคนใส่ใจด้วยอืม
ด้วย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 แบบต้องการความรักว่าฉันเป็นหนึ่งที่สุดไม่ไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเรารักเขามากไงเพราะเพราะว่ารักที่สุดในเบบีก็เลยรู้สึกว่าอยากได้
ไม่หรอกใช่
จากเบบี
ความรักแบบนั้นคืน่โอเคโอเคอันอันล่ะข้อดี
ใช
อ๋อเหรอข้อดี
ข้อเสียของหนูหน่อย หนูเป็นคนสวยข้อดีหนูเป็นคนสวย
ใช
อุ๊ยข่อบคุณค่ะ
แล้วก็ในความในมุมของพี่นะในมุมผู้ชายอ่ะพอมันมีความเป็นลูกเถ้าแก่เป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความน่ารักเพิ่มขึ้นไปอ่ะมันมันเหมือนเวลาเราเคยดูในละครว่าอ่ะสมมติตอนพี่เด็กๆอ่ะลูกร้านก๋วยเตี๋ยวสวยอ่ะเชื่อไหมพี่แดกทุกวันเพราะพี่อยากเห็นลูกสาวเจ้าของร้านออกมาแล้วอุ้ยเฮียแม่งมีความสุขแล้ววะอ่าอันนี้คือข้อดีสำหรับพี่นะเนี่ยมีข้อดีอะไรอีก
อันเป็นคนขยัน
อืม
นี่ไม่ไม่โกรธตายผู้ชายมาแบบไหนเราไม่รู้เธอไม่ต้อง
หนูหนูทำงานทุกวันไหมคะ
ทำงานทุกวันค่ะแล้วถูก
อ่าเพราะว่าต้องดูแลร้าน
อยู่ที่ร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ทำทำด้วยถ้าเราทำมีฟรีแลนซ์ฟรีลงฟรีแลนซ์อะไรๆของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะเป็น influ ด้วยอ่า
ใช่ ค่ะ
ขยันครีเอทีฟสูง
อ๋อใช่เป็นคนครีเอทีฟสูงแล้วก็เป็นคนใส่ใจรักใครรักจริงรักมากรักแบบทุ่มสุดตัวทุ่มจนเคยแบบไม่รักตัวเองแต่ตอนนี้รักแล้วค่ะ
อ่า
เอ
เย
รักครอบครัวมาก
้ รักครอบครัวมากด้วย
เออ
อ๋อถึงว่าอยากได้แฟนที่รัก
คนรักครอบครัว
ใช
ครอบครัวเช่นกัน่
ค่ะ
อือหือแล้วอย่างนี้แบบขี้น้อยใจไหมฮะ
มาก
อ้าวนี่จะเหมือนกันเลยก็เลยไปที่ข้อเสียข้อเสียของหนูมีอะไรบ้าง
ข้อเสีย ใช่เป็นคนขี้น้อยใจแล้วก็ sensitive ต้องการแบบ emotional support เยอะๆใช
คิดคิดเยอะคิดมากอืม่
เก็บสีหน้าไม่ได้
แต่
ถ้าโกรธคือมาเลยเหรอ
ใช่ก็จะหน้ามาแล้วแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าฉีดโบท็อกซ์
ไอสัตว์เดี๋ยวก่อน อันนั้นมันตึงเอามีข้อเสียอะไรอีกครับมีข้อเสียอะไรอีก
ไม่หยุด
อ๋อเราเป็นคนใจร้อนทำอะไรไว
ขี้น้อยใจ
โอ้ยก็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 ทั่วไป
ทั่วไป
ก็ไม่ยาก
ทั่วไปค่ะทั่วไป
แต่ว่าอย่างนี้จะไปเจอล่ะ
เออ
ต้องยังไงอะ
แล้วหนูไปเที่ยวอะไรบ้างไหมกลางคืนกลางค่ำกลางคืน
คือถ้าเพื่อนชวนหนูก็ไปอืมชอบเที่ยวสยามละกันอืมชอบไป
อืม อืม
เอ็ม บี เค สยามอะไรอย่างเงี้ยนั่นเวิลด์กลางเมือง
ก็ ที่เหลือก็ ดี เอ็ม ไปคุยได้
ใช่เน้น
ชื่อ ไอ จี กับ TikTok ครับ
ชื่อ ไอ จี ก็คือ h จุด h y r i n ค่ะเอ่อ TikTok ก็เมจิไม่ใช่คนเดียวค่ะ
โอเค
ชื่อมึงก็อนิเมะอะไรเฮีย
อันอันล่ะคะ
ไปเจอที่ไหน
ถ้าอยากเจอใช่
เจออันเหรอ ถ้าอยากเจอตัวจริงก็มาเจอที่ร้านได้ค่ะร้านขายอะไร
อ่าที่ร้านชื่ออะไรโปรโมทเต็มที่เลย
ร้านนอเจริญกลการนะคะขายอะไรอยู่ตรงถนนหลวงวรจักรใกล้ๆคลองถมค่ะ
อ๋อ เด็กเด็กวรจักรนี่เอง
ใช่เราแบบอยากรู้ข้อมูลมาดูที่ช่องอันอันลูกสาวร้านอะไร
โอเค อ่
อ๋อเขาจะอธิบายให้ฟังเขา
ค่ะ
า
จะอธิบายให้ฟังเออ
อ่าโอเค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 แล้วแล้วแล้ว ไอ จี TikTok
ไอ จีค่ะ ดับเบิลยู บี underscore อันอันค่ะ
โอเค
TikTok อันอันลูกสาวร้านอะไรค่ะ
มาดูได้เที่ยวบ้างไหมอ่ะกลางค่ำกลางคืนหรือว่า
ไม่เป็นคนไม่ค่อยเที่ยวค่ะ
ไม่ค่อยดื่ม
แต่ถ้าชวนก็ไปค่ะ
ไม่ไม่ค่อยดื่มด้วยอุ้ยขึ้นอยู่กับใครเป็นคน
อ่
นั่นไง
ชวนเลย
าโอเค
นั่นไง
โอเค
แต่ไม่ว่าจะไปไหนไม่ว่าจะทำอะไรอย่าลืมผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นโชกุบุสึไว้ด้วยพกไปก็ได้
ครับ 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 ครับผม
นะคะสาวๆแบบเราจะได้ออกไปใช้ชีวิตแบบมั่นใจไม่ต้องกังวลเรื่องจุดซ่อนเร้นจ้า
อ่ะถูกต้องบางทีออกไปเดินนานๆแล้วมัน
อัพซี่อัพสอน
อับสอนที่บอกนี่คืออยากให้ดูแลตัวเองกันทุก
ถ
อืม
ูก
คน
ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยว
หนึ่งใบแดงมีทองครับผมเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท
สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับอ่า
เออ เบบีน่ารักที่สุดใช่ไหมคะ
เก่งที่สุดเลยครับครับผมขอบคุณลูกค้าลูกค้าน่ารักที่สุดเลยครับโชกุบุสึครับเบบี
ขอบคุณสถานที่ขอบคุณสถานที่ค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ
ขอบคุณสถานที่ครับ ปีหน้าเราก็จะมีกันแบบนี้อีกนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณน้องๆด้วย
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ